จะดำเนินการ อบรมรุ่นละ 2 วันจำนวน 2 รุ่น รุ่นละ 200 คน รวม 400 คน มาเป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมตามโครงการพัฒนาศักยภาพ เป็นแนวทางในการทำงานในหมู่บ้าน ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และได้มีโอกาสได้สมาชิกสภาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน และประจำจังหวัดลำปาง วิทยากรพิเศษจากส่วนราชการต่างๆป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต10 ลำปาง
ซึ่งติดราชการอยู่ที่กรุงเทพมหานคร ท่านรองผู้ว่าท่านรองสุวรรณกาบสุนทรก็ติด อำเภอละ5บ้านโดยประมาณนะครับรวมแล้ว40หมู่บ้านเนี่ย ใน วิทยากรบรรยายไปท่านฟังไป นะครับการเรียนรู้เนี่ยมติครม.ปี52เนี่ย ก็กำหนดแนวทางอยากจะให้คณะกรรมการหมู่บ้านเนี่ย ที่มีกำหนดไว้ในกฎหมายลักษณะของที่เดิมตั้งแต่ปี57เนี่ยแต่ว่าการเปิดการฝึกอบรมคณะกรรมการหมู่บ้าน ตามโครงการพัฒนาต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า ผมอยากให้ท่านคณะกรรมการหมู่บ้านทั้งหลายเนี่ย ที่อยู่ในช่วง2วันเนี่ย ท่านแล้วก็ดูแลราษฎรไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านใหญ่เล็ก ก็มีเท่านี้ กระบวนการเลือกภายในหมู่บ้านขึ้นมาก็แปลว่าท่านเนี่ย เป็นระดับหัวกะทิแล้ว ทำอะไรให้ราษฎร ในประสบการณ์ผมเองของผู้นำ ไม่ว่าจะเป็น เปลี่ยนปางบ้านสามขามา สามขาแม่ทัพ วันนี้แล้วทำอะไรกับแผ่นดินที่ดีแผ่นดินในหมู่บ้านนั้นนะ ดินดำโบราณเลยกขจเนี่ยนะ โบราณมากตั้งแต่ผมเป็นปลัดอำเภอการเมืองก็เลยอยากจะแก้วาระของผู้ใหญ่บ้านกำนันเนี่ยให้เหลือสัก5 ปี คนที่เสนอแก้ผมก็ยินดีสสเชียงใหม่ ตัวเลขตังไปไหนหมดไม่รู้ จะขยับขับเคลื่อนไปเป็น หมู่บ้านอะไรนะที่เขาเป็นนิติบุคคลใช่ไหม โอ้โหผมเป็นนายอำเภอเนี่ยแทบตายเลยราษฎรไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง มีประเทศไทยครับ ท่านเชื่อไหม เราผ่านการเลือกตั้งมาตั้งแต่ปี 2475 จนถึง 2556 ไม่เอาตังมาก็ไม่ไปใช้สิทธิ์ มีประเทศเดียวในโลกเหมือนกันความไม่เอาจริงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นภาคราชการ ภาคราษฎรธรรมการ บอกเรา ว่าถ้าเดินทางนี้เจริญเดินทางนี้เสื่อม ท่านบอกเราอย่างนั้น เราไม่ต้องไปคิดเลย แต่เราไม่เดิน ท่านบอกไปทางนี้สว่างนะเราไม่ไปเราจะไปทางมืด มันก็เลยมีปัญหาแบบนี้ครับ ราษฎรที่อยู่ภายใต้การดูแลของท่านทั้งหมู่บ้านน่ะ เราจะทำให้เขา ลืมตาอ้าปากได้ยังไง ในส่วนของท่านมีตั้งแต่เรื่องของการรักษาความสงบทางการปกครองสวัสดิการสังคม นะเรื่องเกษตรพัฒนาอาชีพมีหมดมองประชาชนเป็นศูนย์กลางมุ่งหมายประโยชน์ของราษฎร ตรงนี้ครับที่อยากจะฝากพวกเราทั้งหลาย ท่านทั้งหลายเป็นคนมีหน้ามีตาในหมู่บ้านทั้งนั้น ฝากจริงๆนะฝากจากใจ ในช่วง2 วันนี้ครับผมอยากให้พวกเราทั้งหลายเนี่ย ต้องทำตัวแบบน้ำไม่เต็มแก้ว แต่ผมไม่มีน้ำสักแก้วนะเจ้าที่ไม่เอาน้ำให้กิน เรื่องแผนเรื่องอะไร โจ้ เอาหนังสือช่วยแล้วกัน บ้านอะไรอ่ะ